ขึ้นประจำณบนเวทีเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานค่ะ
พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และทักษะด้านวิศวกรรมยานยนต์ให้กับเยาวชนไทย นอกจากนั้นยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกด้านการประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อมให้กับสังคม ภายใต้คอนเซปต์ท้าทายพลังความคิดพิชิตสุดยอดความประหยัด สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้มีทีมแข่งจากสถาบันทั่วประเทศให้ความสนใจเข้าร่วมแข่งขันเป็นจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ทีม
これまでの開催を通じて、
ทางด้านของท่านประธานในพิธีและผู้บริหารของเรากันก่อนได้เลยนะคะ
Honda は時代の変化。
และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วแล้วก็เราจะมาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญทุกท่านประจำอยู่ณบนเวทีก่อนนะคะลำดับ
เอาเรื่อง ไหลอีกทีอีกทีอีกที เอ้ยดูได้ดูได้ว่าไอ้ตัวล็อกอยู่ไหม ตัวล็อกหลุดไหม เปิดออกก่อนเปิดออกก่อนก็ได้เปิดออกก่อน นั่นเลย เอาเที่ยวเที่ยวผ่าน เอาหนึ่งสอง ผ่าน
หนึ่งสี่ศูนย์แปด หนึ่งสี่ศูนย์แปด สามหนึ่งสามสามห้าสามหนึ่งห้าและหนึ่งสองสาม
เตรียมตัวนับถอยหลัง
ไปนำรถของท่านกลับได้แล้วนะครับขอบคุณครับ
สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมายเลขสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์
ไว้แค่นี้โอเคนำหน้าเลยข้างหน้าโล่งข้างหน้าโล่ง
ก็ได้รางวัลขวัญใจมหาชนคิดว่าน่าจะได้นะ
อันนี้ปาดวะไม่ทันปาดไม่ทันหรอกความเร็วเท่ากัน
แล้วคราวนี้ มันก็มีกรรมการที่ไม่เดินกลับมา ที่รถใหม่ๆนะมีมาจะกลับมาแค่สองคนที่มา ถ้าวันนี้เราเดินไม่มา ก็จะรอ เพราะว่าเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราเดินจนให้ที่เยอะ ตอนแรก
Honda Eco Mileage Challenge เย้ ค่ะครั้งที่ สิบห้า นะคะ